ว้ายเกือบแล้วโอเคกูขี่ม้าอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป
ของ
โอ้ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนดังเดี๋ยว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  ตาย
เฮ้ย
ยังรอ
ตายเหมือนกันตายเหมือนกันตายเหมือนกัน
ตายหมดเลย
นี่อยู่กับอ่าวรโชคเอ้ยไม่ใช่โชคครับทุกคน
บอละโทษอะไรบื้อ เอ่อตัวเบคอนใส่หมวกนี้ชื่อว่าโชด
ไป
นี่หน้าเกเรนี้ชื่อสุพรรณ
ก็กูหัวล้านนี่
และผมชื่อยุทธ
ไอ้เรื่องสุพรรณได้เกไปไปไป
ไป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  เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปไปไป
อืม
จากแรกต้องเอาทองไปขายขอตังค์
ทองปลอมมาขายใช่ไหม
เออ
เออเนาะ
เออ
ลาก
เออ
มาขายแล้วก็กูขอตังค์ด้วย
ขาย เฮ้ยตังกู เฮ้ยเอากระดาษไปด้วยเอากระดาษไปด้วย
เออกูซื้อให้มึงไม่ต้องอะไรหรอก
เอากระดาษไปด้วย
เดี๋ยวซื้อถ่านซื้อถ่านเกียนวะกี่อัน
อันเดียวก็พอมั้งหรือสองอันแค่เป็นเอาไว้เรียกว่าอะไรวะเดี๋ยว
เออปิดตรงปิดตรงนั้นแหละ
ตายอยู่เนี่ยตัวจากเลิกแล้วก็ลากอย่างนี้นะโฟก ไอ้โชดดิเออกูลืมลืม
เออแบบนั้นเลย
โอเค
มีทางเข้าไปด้วยดิ
มันเข้าได้อยู่เอ้าเฮ้ยกระดาษหาย
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันตกมันตกเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ๋อเนี่ย
มันปิดตรงนี้ไหมเฮ้ยปิดตรงนี้ด้วยปิดตรงกระ
กูกูว่าเชื่อมนะเมื่อกี้
ปิดตรงกระจกอ่ะ
อึ๊บ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวทางเข้าเข้าไงครับพี่
เออนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นี่ไงสไลด์ตัวเข้า
อะไรตัวเข้าเออดี
เอียง
เดี๋ยวกูเอาถ่ายลงมาก่อนแป๊บนึง
เออ
เดี๋ยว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 
สุพรรณครับวันนี้เราจะไปที่ไหนครับคุณสุพรรณครับ
โอ้ เหี้ยอะไรวะ
วันนี้เราจะไปที่ไหนครับสุพรรณครับ
บ้าแล้ว
วันนี้เราไปที่ไหนครับ
เออไป
รถไฟไปโคราช
บากจังเลยวะ
ไปสุพรรณ
ถ่านเผาเออเดี๋ยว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 
โอ้
โอ้
เพิ่งไปไอ้สัตว์
โอ้ โอ้
อะไร
อยู่ไหนวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออแล้วมึงกลัวถ่าน
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 
เอา
สุพรรณ
ไหนเฮียกู
สุพรรณเดี๋ยวสุพรรณหยุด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 
สุพรรณเดี๋ยวใครเป็นคนอัดคลิป
หยุดหยุดอะไรไม่ได้ขับหยุดหยุดอะไรไม่ได้ขับ
สุพรรณเลย
เดี๋ยวกูถามก่อนว่า ใครมึงขับไปวะเมื่อกี้
สุพรรณนี้
แล้วมึงขับไปทำไมวะมึงจะเอาถ่านอย่างนึงมันนี่
มั่วอยู่อยู่บนหลังคาอยู่อยู่บนหลัง อยู่อยู่บนหลังคาจะขับได้ไงวะ
โอ้ย ไม่เชื่อไอ้เหี้ยกูเอาถ่านมาเพิ่มอีกนึงเออไป
โอ้
พี่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไป
พี่นอนพี่นอน
ให้
น็อกพ่อมึง
ให้โชดให้โชดไอ้นี่ไป
ไปเดี๋ยวกูขับ
โชดขับแล้วก็เข้าไปด้านใน เออ
อย่าบังกูทำไมกูไม่เห็นบ้านนี้
พี่นอน พี่นอนพี่นอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาตกตกตกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแป๊บกูเข้าห้องปลอดภัยก่อนห้องปลอดภัย
เฮ้ย พี่นอน
เออเออติดติด
พี่นอนพี่นอนพี่นอน
อะไร กูมีพีนอนกูโชดเว้ยไป
เออ
เออเออ
เอียงตัวเข้า
เออ
เออ
เออเอียงอะไรเออเข้าไป
อะไรวะชื่ออะไรวะ My Boom ที พี
เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะโอเคเกือบแล้วเกือบแล้ว
เหี้ยบ้าน
ข้างซ้ายมีบ้านเอาไหม
ไปไปไป
ไป
ยิงแม่งเลยเหี้ย
ระวังสุพรรณด้วยเดี๋ยวสุพรรณมันขโมยรถ
เอ้าแล้วแล้วรถไฟไปไหนหรอ
เอาเอาพวดตีมันนะเว้ยเอาพวดตีซอมบี้เอา
โอ้ย อืมอืม
เหี้ยตายตาย
อืม
เก็บเก็บ
ไอ้สวยแล้วก็เก็บไป
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวไปเอาของก่อนดีกว่า
หวานเอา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 เก็บกระเป๋าดิ เอา
พี่นอน
กระเป๋าอะเอามาเก็บซอมบี้
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
โอ้โหมึงจะลากให้กูทำไมวะ
รถ
อย่าลากโอ้ เอามากู โอ้ อีเหี้ยนี่กวนตีนไม่หายเลยไอ้ออ
โอ้ยโอ้ย
พี่นอนพี่นอนพี่นอน
ไปไปไป
ไอ้เหี้ย อุ้ยตายไอ้เหี้ยของดีอย่างนี้เลยว่ะ
เออไปไปไป
เอาเอาซอมบี้มาทำเชื้อเพลิงรถ เอาเอาเอากระเป๋าเก็บโอ้มึงจะหนีอย่างเดียวเอากระเป๋ามาเก็บมัน
ไหนกระเป๋า ไหนกระเป๋า
อัน
ก็กระเป๋าว่ะ
เอออันนั้นแหละ เก็บมันแหละ
ถ้าอยากเปิดกระเป๋าให้พูด
เก็บซอมบี้นะ
backpack
เออเก็บซอมบี้ไงเออโอ้มึงอะเอาเอาเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวมึงจะลากไปทำไมวะเดี๋ยวมัน เอาเอาเก็บก่อนเอาปล่อยก่อนแล้วมึงก็กดเก็บอะ
พี่นอน เก็บไว้ไหน
เฮ้ย
เก็บในกระเป๋า
จะไปแล้วนะเว้ยปูนปูน
เก็บเก็บในกระเป๋าอะ
ไม่มีกระเป๋าอ่ะไม่มีอ่ะ
ก็กด F ไงกด F กด F อะเอาไม่ได้กูลืมมึงเล่นในไหนนะ
กดแอปมันนั้นร้านค้า
ร้านเออใช่มันร้าน มันร้านค้าแต่มัน มันเขียนว่ามันมันมันให้เก็บในร้านมึงจะหนีไปไหนเหี้ย
เอ้ยไม่บูมไม่
โอ้
ไม่บูมไม่บูม
เออบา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  ไม่บัว
ไปไปไปบ้านบ้านส้มมา
เออไปไปบ้านส้มบ้านส้ม
พี่นอน พี่นอนพี่นอนวายพี่นอนวาย
วายฟอร์
ไอโอซิโร่
ไอ โอซีโอ
เออเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
ตอนแรกกูเห็นชื่อไอ้สุพรรณว่าชื่อชอบมันชื่อว่าโอเมก้าเลยเหี้ย
เออโอเมก้า
โอมีเวิร์ดด้วย
เออโอมิเวิร์ด
ทำไมทำไมตีไม่ได้วะทำทำไมตีซอมบี้ไม่ได้
ก็ต้องถือพวกก่อนเนี่ย
ถือถ่านเหี้ยสวยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวกูไป
กล้องถ่ายรูปว่ะเอาไปทำอะไรได้วะ
กูเก็บของไม่ได้
ถ่ายรูปเหรอ
อะไรนะ
เอากล้องถ่ายรูปไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปเออถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยกันไง ตั้ง
เออ
เดี๋ยวกูถามก่อนใครใครเป็นคนอัดคลิป
กู
อันนี้อันนี้อันนี้ก็อาจอยู่แต่ว่าแต่ว่าเสียงอ่ะมันจะหายเสียงทุกคนมันจะเล็กไง
เดี๋ยวเราก็ด้วยเราก็ด้วยเออ
ก็มึงกากไงเหี้ย
แล้วก็กูจะโอ้โคตรมืดเลยอ่ะ
เออเดี๋ยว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 ไปขโมย้เสียงจากไอ้นี่กัน
โอ มืด โอ้
เออ
หมาป่า
ขอครับ
มนุษย์หมาป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูได้ยินเสียงหมาป่าแบบวูบ เฮ้ย
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
เออ
ไอโอมิเวิร์ดจุดนี้โอเมก้าโอเมก้าอยู่นี่
เฮ้ยวันนี้บอกเรียกเรียกแบบนี้เหรอวะ
โอ้หนักเลย
เฮ้ยมิวแทนเหรอ
ทำเลยนะเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายรูปก่อน
มีไฟฉายไหม
ห้า
มีไฟฉายไหม
ไม่มี
เฮ้ยถ่ายรูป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 
มันมีแต่ซอสไอ้เหี้ย
ถ่ายรูป แชะเออ
กูถ่ายคนเดียว
ฮะ
กูถ่ายแต่กู
มา ถ่ายรูป เอ
three two one
อวัน
เฮ้ยซอมบี้มาไอ้เหี้ยเหี้ยซอมบี้มา
เอ๋ว่าเหี้ยตอมี่ตอมี่ เฮ้ยสุพรรณจะพาเข้าด้านในดิโอ้เออสุพรรณสุพรรณตกรถ
โอ้ ย มีไฟฉายไหมมีไฟฉายไหม
ไม่มีเลยแต่ว่าเรายังหาไม่เจอ
ขึ้นมาเหี้ย รอกูด้วยเลย
ไป เข้าเข้าเข้า
ซอมบี้เดี๋ยวกูเป็นคนขับเองไม่ไอ้เหี้ยลำบากกูวะ
เข้าเข้า เฮ้ยถ้าเราเล่นรอบหน้าไปนะไหมไออีเกียอีเกีย
พี่ดอน
อะไร
เฮ้ยเหี้ยซอมบี้โอ้อยู่ด้านหลังกูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
เอาทิ้งมาเลยทิ้งมาเลยกูเป็นคนขับเอา
ร้อย
พี่ดอน
เฮ้ย
พี่ดอน
เกือบตกเกือบตก
เหี้ย มึงอย่าเรียกแต่พีนอนไม่ได้นะมึงว่าโชด
ไมบูม
โอเมก้า
โอเมก้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราสัญญาไว้ไม่ใช่เหรอเราจะ
เออชื่ออะไรไม่รู้
เราจะต้องเรียกชื่อไอ้นี่เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันไม่ใช่บอดมูนี่หว่าเดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยนี่
มันไม่ใช่แบบมูลก็ได้อยู่แล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
ที่ทำไมซอมบี้ไม่วิ่งเร็วจังวะ
โอ้ย
มาดิซอมบี้เหรอมึงก็มึงซอมบี้แล้วมึงเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอโอ้โอ้โอ้
เดี๋ยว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 
ต้องไปเอาไฟ
มึงจะเข้าไปไหน
โอ้ยโอเมก้า โอ้ยกูตาย
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกกูมีที่พันแผล
เออกูไม่ออกหรอกไอ้เหี้ย
ได้ได้อยู่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกอยู่กูชุบมึงได้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยโอเมก้าอยู่ไหนวะ
อันนี้ใครอ่ะ
กู
กูชุบมึงได้อยู่เออ
อยู่เนี่ย
โอเมก้าโหโอเมก้าขับไปไกลเลย
มึงอะไรของมึงเนี่ยมึงโอ้ เหี้ย
โอ้
อุ้ยเวียนก็มาอีก ความยิ้มเป็นโคตรเหี้ยเลย
ปึ๊บ
อะไรวะ
เก็บ เก็บ
หวานเจี๊ยบ มึงจะขับหนีไปไหนวะ
ก็อัดอะแต่อันนี้ไม่อัดเหรอ
อัดอัดอัดเดทำไมจะไม่อัดวะโอกาสแบบนี้ไม่ดีบ่อยๆ
เอากูขอข้ามไป
สุพรรณเอ้ย
กูไม่ได้ มันไอ้เหี้ยไม่มั่วตัวหมดเลยกู
อ่าอยู่ไหนแหละ
เอาดีเอาดีดี เราต้องจริงจังนี่คือเกมสมจริงเว้ย
ไอ้
เออเออ
มึงไปป้าทำไมวะ
เออเออ
เออ
เออ
เออเออ
เออ
เออใช่เออ
พี่นอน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 ไมบูมทีพีไมบูม พี่นอนพี่นอน
โอเมก้าไอ้เหี้ยโอเมก้าไอ้เหี้ย
ไอโอซีโร่ไอโอซีโร่
ไอโอจีโร่ไอโอจีโร่ ชื่อช่องมึงเปลี่ยนโคตรบ่อยอะสภาพกูไม่ได้เปลี่ยนมาเจ็ดปีได้เหี้ย
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่ชื่อช่องปกช่องด้วย
ทำไม
เออ
โอ้
หกช่องอะกูเปลี่ยน
อันนี้ไม่เปลี่ยนละเลิกเปลี่ยนละเออ
กูตายไง
ติดใจไอโอซีโร่มากกว่าว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็มาอีกโอ้ เดี๋ยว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 
ชุบชุบชุบ
เอามาเผาไว้สิบาทอย่าอย่าขับหนีนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้โฟก
สิบาทจริงจังหน่อย
เดี๋ยวซอมบี้มันจะขับ
อย่างเงี้ย
เออ
มาตีตี โอ้ย
โอ้โห เอาเละเละไอ้เหี้ยเละเละ
เออ
โอเค
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยมีรูปภาพด้วยรูปภาพ
เฮ้ยอันนี้เอาไงอ่ะอันนี้เอาไม่ได้เหรอวะกูอยากเอาไอ้เนี่ย
เหี้ย
เออ เออ
โอ้
แล้วมึงเอาไปกองกันตรงนู้นเหี้ย
เออ
แล้วไปกองกันตรงนู้น
ไม่ไม่เผาคน ให้เผาคนให้เผาอย่างเดียว
เป็นเครื่องอันนี้ไหม
กองกัน
เครื่องรางของขลัง มันทำให้เราไม่โดนซอมบี้กัดตายเว้ย
ได้เออ
โอ้
เอาไปกอง
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กองเลย เอาไปกองกันตรงนู้น
เออ
ไอ้สัสโอ้
โอ้ยครับ
แบ แบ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 
เฮ้ย
เออ
เออ เฮ้ยเอ้ยเจอบ้านไม่แวะเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยว
แป๊บนึงนะแป๊บ
เรียบร้อย
เออ
นึงนะโอ้ยเหี้ยโอ้ย
โอ้โห ไปเลยไหม
รถมันถอยรถรถมันถอยหลังได้ไหมรถ
โอ้ย
ไม่ได้รถไฟถอยหลังไม่ได้
มันมันถอยหลังได้ไหมรถอะ
ชิบหายนี่จะรอดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เหี้ย
เนี่ยเนี่ย
แล้วเฮ้ยเข้ามาหลบด้วยกันตรงนี้แล้วก็ตีมันจากด้านในก็บาแล้วมันเข้ามาได้ ตีตี เออ ไปเลยไหม
สบายจริงไอ้เหี้ย เอาไปเผาเผา
ไปแล้ว
เอาเผาแม่งไอ้เหี้ย
เออ
ไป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  เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เสียงอะไรวะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเป็นกองอ่ะ
เฮ้ยอัดคลิปดีกว่า
มันจะเอาเพื่อนมันไปไงเพื่อนมันอยู่หลังคา
<laughs>
เฮ้ยถ่ายถ่ายทอดสดดิถ่ายทอดสดดิ
ไม่เอา
ทำไม
กลัวไปใกล้มันแม่งเลย
ทำไม
เฮ้ยถึงจุดแวะพักแล้วเว้ย
ทำไม
ง่วงจอดพัก
ฮะ
เอ้า ทำไมทำไมลากพี่นอนเองไม่ได้
เจอม้าเลยโฟกเอ็ดไม่ได้ไอโชดไอโชดเจอม้า
ผมไม่ดูซอมบี้ เฮ้ยหยุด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 ี
เอ ยดโอเคไป
กูเอาเอาไปของมาขายก่อนเฮียไอ้เหี้ย เฮียรูปปั้นมาขายมัน
ในตัวกูมีอะไรบ้างวะเนี่ย เลิกการเก็บ
ได้เท่าไหร่วะ
เลิกเก็บเลิกการเก็บเลิกการเก็บเลิกการเก็บ เลิกยกเลิก
กูได้ห้าบาทเหี้ย
โอ้โห
โอ้
ขยะเชื้อเพลิงเอาไปขาย
เฮ้ยมีม้าเหรอวะ มันมันจะขายได้เหรอวะ ตัวเป็นๆเลยดิ หมอไหนเหี้ยอันนี้มึงตา
โอ้แจกันขยะเอามาทำหาอะไรวะ
ย ตายแน่
ช่วงแล้ว
ตายแน่ไอ้เหี้ยโดนกูลากไปเลยมึงตายแน่
เข้าไป
ตายแน่
เออเผา นี้
เอาไปขายได้ไหมวะ
เฮ้ย
เผา
อันนี้ได้กี่บาท
เฮ้ยม้า
เนี่ย
มันเอาไปขายไม่ได้วะ
เอ่อมันคืออะไรอะจะขี่ยังไงวะม้าอยากรู้
เป็นต้องเป็นยูนิคอร์นหรือเปล่าวะ
ขอ
อ๋อเนี่ย เออนั่นแหละเนี่ยเอาไว้เอาไว้นั่งเอาไว้นั่งไปเลยไปเลย
ได้แบบ กูสงสารซอมบี้ที่ชิบหายเลย มึงดูดิซอมบี้เหี้ยแม่ง แม่งนอนเหี้ยอะไรแบบนั้นวะ
สภาพอย่างแย่
โอเคไป
เฮ้ยเดี๋ยวกูมีถ่านอยู่นี่ว่ะเก็บไว้
เอ้ยเอาเอามาเออเออเก็บไว้เก็บไว้
เชื้อเพลิงมันน่าจะเต็มแล้วนะ
เชื้อเพลิงมันเต็มแล้ว
ปุ๊บโอเค
สุพรรณอย่าอย่าออกไปนะ
เออสุพรรณสุพรรณ
ทำไม
มึงอย่ามึงขี้เกียจตามไอ้เหี้ยเดี๋ยวบอดมู
เออ เฮ้ยบัตมูนเดี๋ยวแวะเดี๋ยวแวะ
วายเอ้ยหายแล้ว
โอ้ว้าอยู่เกือบแล้วโอเคกูขี่ม้าอยู่ <laughs> ทันด้วยไอ้เหี้ย ขี่ม้าอยู่
มาช่วยไอ้เหี้ย
จังหวะเมื่อกี้อะ มาช่วยกู เอาเฮียม้าหาย
โอ้โหแต่ละคน
พี่นั่น
อะไร
เอาม้าหาย
พี่นั่นพี่นั่น
เอาแล้วมึงชิบหายอะไร กูไปเข้าไปเสือกดีกว่าไม่มีเหี้ยอะไรบ้าง
อะไรวะ เฮ้ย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 ไอ้ฟองไอ้ฟองไอ้ชอดไอ้ชอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
อย่าอย่าอย่า โอ้ยเหี้ยแวมไพร์แวมไพร์
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเผลอเนี่ย โอ้ย
ไหนวะ
โอ้ยมันตีกู ตีกูเออ เออด้านล่างแวมไพร์แวมไพร์เหรอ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 
เอ๊ะ เรา
โอ้ยแวมไพร์เดี๋ยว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  นุ่มนุ่มนั่นแหละ โอ้ยแวมไพร์อะแวมไพร์
เอาไปเผา
ไอคนบนรถอ่ะเลือดเต็มอ่ะไม่ทำอะไรเลย
เอา เอาไป เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปขายก็ได้ลืม
ปิดไว้เออนี่แหละ
เอาไปเผาเอ้ยเอาไปขายก่อนเอาเอาเอาไปเผาก็ได้ไอ้เหี้ย
ตัวอะไรวะ
แวมไพร์
ไหนวะอยู่ไหนวะ
โอ้
ด้านล่างโอ้ย ตีมันตีมันเอามามาอีกแล้วเดี๋ยวกูขับรถกูไม่รอแล้วกูขับรถแล้วไปไปไป
เอาไปเผาเอาไปเผาเอ้ยอย่าเพิ่ง เอาเอาไปขายเอาไปขาย
กูขับรถ
โอ้
เฮ้ยจะตาย
สุพรรณตีมันสุพรรณระวัง
มีอะไรเหี้ย
เข้ามาเออให้ไอ้โชดตีไปไอ้โชดมันผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว
เอาไอ้เหี้ยมันกิ้งไปเลย
โอ้
ตัวไม่ใช่
กูไปแล้วกูไม่รอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
หยุดเออ
ไอ้เหี้ยกูตกไอ้กูดูกูโดนเป็นพายกูโดนเป็นพายสองตัวเลยแค่
เออ
รอ
เร็วขึ้นไปแล้ว เร็วรีบเข้ามาหลบด้านในไป
ไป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 
ไปเร็วไปไปไป ไปไปแล้ว เอากระแพงหาย
โอ้ย
โอ้ยเช้าแล้ว
หกโมงยังวะโอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูมึงดูแต่ละตัวไอ้
ว้าย หยุดหยุด หยุดสิ เออ
ไอ้โฮซิโร่ไม่ทำกูตกเลยมันผลักกูเมื่อกี้
เออไอโอชิโร่อ่ะ
อ้าว
มึงกล่าวไปไหน
โอ้
เดี๋ยวมึงเอามาเชื่อมก่อน
อ้าวแล้วมันไปไหนวะ
ไอโอชิโร่หลบดีเออ
เฮ้ยมันมีมันมีบ้านอยู่เดี๋ยวกูไปดูก่อน
เชื่อม แล้วก็ไอแวมไพร์นี่กูเชื่อม
เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งไปมันมีบ้าน
เฮ้ยแวมไพร์อย่าอุดแวมไพร์เอ้ย เฮ้ย เออ มา แล้วก็เชื่อมไว้อย่างเงี้ยเออนี่เป็นสิริมงคล
ของ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลากกลับขึ้นมา เอาเชื่อมไว้ นี่สิริมงคล โคตรเท่ เท่จัด
เออโคตรเท่เลย
นี่
เออ
ไอโชดมันอยู่ไหนวะ และไอโชด หาย เฮ้ย
อืม
ไอไอโชดไอโชดไปไหนไอโชด
เอ้า
หืม
ปิงปิงหรือเปล่า
ไอโชดเอาแล้วมันปิดไมค์ด้วยสงสัยอาจจะแม่โทรมา รู้เปล่าวะ
เออ เออ
ปิด ไมค์ ทำไม อืม เดี๋ยวแล้วก็ ไอโชด โชติ นี่ แม่มา <laughs> แม่มา
เออจริง
เออไปไปไป รอเนี่ย ดูดิ ม้าเต็มเลยเนี่ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เออเออเออ
โอ้ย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 เดี๋ยวอึบอึบ เอออึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเข้าไปดิเฮ้ย
เออ
เอาเข้าไป เออ
มันมาช้าจังวะ
เออทำไมมันช้าจังวะ
อยากขับอ่ะ
ทำไมมันช้าจังวะ มันช้าแปลกๆนะเนี่ย
กูว่ามันน่าจะเอาซอมบี้ กูว่าน่าจะเอาซอมบี้ไปคลองอยู่ตรงนู้นน่ะไอ้เหี้ย
เออ
เอาไปติดตรงข้างบนเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่านะ อุ้ยเช็ดแม่
อุ๊ย
โอ้
เฮ้ย
ย
มันมาแล้วเอาอะไรให้ทุกท่านครับนี่เข้าเยอะขึ้นมา
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีไอ้นี่เป็นสิริมงคลได้เว้ย
กูลำบาก
เดี๋ยวมันก็เชื่อมไปสิ เฮ้ย ติดไปเป็นสิริมงคล ติดดิ ช่างแม่ง ไปเลยมึงอะ
พัน
ไป
หยุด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 พอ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 
ไปจากรถเรา
เออ ไอ้ไอ้
เออ
หยุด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  เออ
เออ
ไปไปไป ในวันนี้เราจะไปให้ถึงใครถึงไหนครับคุณโชติเลยผู้เชี่ยวชาญ
เนี่ย ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเดียว
โอ้
มีลวดหนามด้วย ดีอยู่
เฮ้ยเอาเอามาติดข้างๆไง
เออเอามาติดข้างๆอะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวกูเก็บไว้ก่อน
มีคุณค่า
โอ้ยมืด
เฮ้ยดีแล้วไม่หวัดงูนี่เฮีย
โอ้
เออ
อันนี้ฝนกูว่าโอ้โหชิบหายแล้ว
โคตรมืด
จะโดนฟ้าผ่าปะวะ
มีฟ้าผ่าด้วยเหรอ
เออมีเด็ก
เฮ้ย ที่เกมนี้มันจะสมจริงเกินไปแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเลิกการเก็บ
พัน
โอ้ย
ไปไปเป็นคนขับก็ได้ขี้เกียจขับแล้ว
เออเอาเลย
ฟ้าฟ้า โอ้ยฝนตก
ทำไมไม่เห็นมีไฟเลยวะ
ฝนตก ทำไมเราไม่เจอไฟสักอันเลยวะ
เออมันปกติมันนั่นไงกูว่าแล้วฝนตก พอเอ้ยจอดไหมมาจอดดีไหมวะไม่ไม่ไม่เออไปฐานก่อน
ไม่เอาด้วย
ไปฐานก่อนเลย
โว้ยฟ้าผ่า
แล้วกูว่าเข้าไปข้างในก่อนก็ได้
โอ้ฟ้าผ่าเออเข้าบ้านในก่อนเฮ้ย เออนั่นแหละถึงจุดพักแล้วหยุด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 
หยุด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 
เฮ้ยไปไหน เฮ้ยเออ
เฮ้ยเอาน้ำพายไปขาย
โอ้โห โอ้ฟ้าผ่า มา ไอเครื่องตกแต่งของเราต้องเอาไปขายละ
เป็นไรวะ
ไปไป
ไม่หาย
เอาแอมไพร์ไปขายเอาแอมไพร์ไปขาย ว้าฟ้าผ่า
โว้ยเหี้ย
ลงตรงหน้าเลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ขายตรงไหนวะจำไม่ได้
มึงเนี่ย trading port อะไรอ่ะ
โอ้เนี่ย trading
สุพรรณเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งหนีไปนะเว้ยสุพรรณ
แวมไพร์ เก็บมา
เฮ้ยรวยว่ะได้สิบห้าบาทเลย
เออ
เออมึงอ่ะไปซื้อปืนนั่นอ่ะปืนไรเฟิลอ่ะ
เออ sheriff เหรอ เอาคนมาขาย เนี่ย gunsmith เหรอ
เออ ชื่ออะไรก็ไม่ของมันก็ไม่รู้
เอาปืนแบบไหนดีวะราคาถูก
ทำไมเนี่ย
สามห้าไงไรเฟิลอ่ะมันได้ประมาณ
ทำไมเนี่ยขายไม่ได้
ๆอืม แต่ว่ากูน่าจะไม่มีตังค์ซื้อกระสุนนะเนี่ย หรือเปล่าวะ
เออ
ไม่ดีอะ
มึงไม่มีหรอก
ทำไมกูไม่มีตังค์ซื้อกระสุนเนี่ย
มึงซื้อปืนก่อนก็ได้มันมีกระสุนแถมอยู่
เก็บเออไปรับ ปืนไรเฟิล กระบอกแค่เนี้ย
เฮ้ยมึงเอาใครไปขายเออมันมีไหมพอเดี๋ยวมันมีอีกไหม
มีอีกมีอีกหรือเปล่าวะ
หมดยังวะแวมไพร์
โอ้โหหมดแล้ววะ
เอ้ย เอออย่ากูซื้อกระสุนให้มึงก็ได้
เดี๋ยวนะในตัวกูมีอะไรเหลืออีกบ้างเนี่ย
มีเงินพออยู่กูซื้อกระสุนให้มึงก็ได้วะ
นี่ นี่ไง อันนี้คืออะไรวะไอโฟกอยากรู้อะ Attack Lighting But Make เสาล่อฟ้าเหรอ กูได้เสาล่อฟ้ามาด้วยนะว่ะ เชื่อมไว้เลย
เออเชื่อมเลยเชื่อมเลย
นี่ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอากระสุนไรเฟิลก่อนเอา
มีคนเข้ามาว่ะ มีคนเข้ามาว่ะ
อ่านี่ เก็บได้เก็บได้เออ
ดูดูในการโทรดิ
ใครวะอ๋อ
อ๋อ
ให้พรชัย
อ๋อ เออ
วันชัยโอ้โหไอ้ยี่นี่หน้าเด็ดตูดชิบหายเลย
เฮ้ยมึงพูดเชื่อเลยเนี่ยโอ้โห ดูท่านั่นดิ
เจโด
เฮ้ยกูไม่เคยเห็นอันนั้นอ่ะคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ มึงไปดูไหม
เออคืออะไรวะกูนึกมึงจะรู้นะเนี่ย
กูไม่ไม่เคยเห็นเลย
เล่นเกมอยู่เหรอจ๊ะ
ใช่ครับแล้วก็อัดคลิปอยู่ด้วย
อะไรวะ
เกมอะไรเอ่ย
ลางตา Roblox
เกม Free Fire
ล้างตาย
เออ Free Fire Free Fire
ค่ะเราบอก
พี่บายเหรอ
อันนี้ยิงรถไหม
ลากหัวกลมๆอ่ะ
เออ เออ ยิงรถยางเอ้ยยิงยิงรถไฟคมๆอ่ะ
อืมใช่
โอ้
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
เออาร์
มีปืนใหญ่ด้านบนด้วย แล้วเสียงอะไรวะเนี่ย
โรแลคือ
อะไรวะโอ้ยซอมบี้
อะไรเนี่ย
โอ้ยกูจะเข้าไม่ถึง
ซอมบี้ ว้าว
อะไรอ่ะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
เหี้ยมีปืนด้วย
ปิ้ว ปิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ
เอ้ยใครคุยเรื่องเกม
ของไปซื้อก่อน
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนดังเดี๋ยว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  ตาย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ตายเหมือนกันตายเหมือนกันตายเหมือนกัน
ตายหมดเลย
เออ ตายยกตี
จบคลิปยังจบคลิปยัง
เออมาเออจบแม่งเลยตัวเนี้ยเออบ๊ายบายวันนี้
เออจบนะ จบนะ เออเออเออ
น้องมาไกลมากเลยยี่สิบกิโลครับโอ้โอ้ไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยตายตอนจบไอ้เหี้ย
เออ เออ
เดี๋ยวใช่โอ้โห
หยุดหยุด เออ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 